สวัสดีครับผมสุดหล่อสุดเท่สุดเกย์ของอ้ายทั้งหลายทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน map King Legacy นะครับผมโดยในวันนี้พี่จะมาสอนหา GEM ม่วงหรือว่ามณีม่วงนั่นเองนะครับผมอ่าก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย วิธีที่พี่จะมาสอนในวันนี้ก็คือการล่าเจ้าทะเลนั่นเองนะครับผมเป็นวิธีที่พี่ใช้ประจำและได้ประสิทธิภาพดีที่สุดนั่นเองนะและสิ่งที่เราจะต้องมีนั่นก็คือผลปีศาจนะครับผมผลปีศาจจะใช้ผลอะไรก็ได้นะสามารถบินได้ไกลๆแล้วก็เร็วๆนะครับผมพี่แนะนำเป็นผลแสงนะครับผมถ้าคนงบน้อยนะไม่งั้นก็ผลมังกรก็ได้ครับผมถ้าเรามีนะถ้าใครมี outpost ด้วยก็ดีมากครับผมแต่ถ้าคนไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมสามารถล่าได้เหมือนกันนะโดยการที่เราเข้าไปในเซิร์ฟแล้วก็พิมพ์ถามเพื่อนในเซิร์ฟว่า เอส เค เกิดตอนไหนนะครับผมแล้ววันนี้พี่ก็จะมาล่าให้ดูว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี้ยเราจะได้กี่ gem นะครับผมอ่านี่ตั้งเวลาเลยไปครับผม พอตั้งเวลาเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเซิร์ฟได้เลยครับผมเซิร์ฟนี้ เอส เค ยังไม่เกิดนะเราก็เลื่อนหาดูนะครับผมว่ามีเซิร์ฟไหนใกล้เกิดแล้วนะครับผมสุ่มเข้าไปเลยนะไม่ต้องเลือกครับผมอ่าเราก็สุ่มไปเรื่อยๆนะผมจนกว่าเราจะเข้าไปได้นะอ่าถ้าเข้าไปได้ปุ๊บเราก็กด outpost เลยนะครับผมถ้าใครไม่มี outpost เราก็พิมพ์ถามเพื่อนในเซิร์ฟเอานะครับผมถามคนที่ยืนถือ outpost อยู่นะครับผมถ้าเขาใจดีเดี๋ยวเขาก็บอกเราเองนะครับผมอ่าถ้าเขาไม่ตอบเราก็ถามคนอื่นไปเรื่อยๆนะครับอ่าโอเคครับผมตอนนี้พี่ก็เข้ามาได้แล้ว ปราบเขาให้ อุ้ย ไฮด้าเกิดครับผมสิบสี่นาทีแล้วก็เรืออีกสามนาทีนะโอ้เซิร์ฟนี้พี่รู้สึกว่าเราจะต้องรอไฮด้านะครับผมเอาเป็นว่าเรารอตีไฮด้าแล้วก็ตีเรือก่อนแล้วกันนะผมมีสิทธิ์ได้ gem ทั้งคู่นะทั้งเรือแล้วก็ไฮด้านะผมพี่รู้สึกว่าไฮด้าเนี่ยจะได้ gem เยอะมากนะอ่านี่ไงตอนนี้เรือก็เหลือประมาณห้าวินะครับผมปากเขาให้อะเรือ spawn แล้วผมตอนนี้เราก็มาตีเรือนะผมมีสิทธิ์ได้ผลปีศาจตึงๆด้วยนะเฮ้ยอาจจะได้ผลประตูหรือว่าผลมังกรก็ได้นะเฮ้ย มาลุ้นกล่องแรก ฝากเขาให้โอ้ไม่ได้ว่ะน่าจะได้มณีสักหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้เรามาทำคลิปล่ามณีนะผมแต่ไม่เป็นไรครับผมเผื่อได้ผลดีๆนะ ระดับตำนานมาไม่มาว่ะ ขอดีๆหน่อยดิ ฝากเขาให้พี่เคยได้ผลมังกรกับผลฟีนิกซ์แล้วก็ผลทอยนะในในกล่องไอ้พวกนี้นะครับผมถ้าใครเคยได้ก็คอมเมนต์บอกพี่เข้ามาหน่อยนะครับ หลังจากที่เรา เอ เอฟ เค รอไฮด้านะผมมาตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณห้าวินะ โอเค ป้าเขาให้เรียบร้อยครับผมเกิดมาแล้ว เราก็ไปล่าไฮด้าต่อเลยครับผมพี่รู้สึกว่าพี่จะได้อะไรดีๆอะนะตอนนี้ ไปลุมตีไฮด้าครับผมอ้ออย่าลืมนะครับผมกดเข้า ally ของเพื่อนทุกคนด้วยนะใครยังไม่มี ally ปุ๊บกดเข้าเลยนะครับผมเพราะว่าเราอาจจะโดนเพื่อนตบตายได้นั่นเองนะเพราะว่าเรามาล่าของนะถ้าเรามาล่าของอย่างนี้นะครับสมมุติว่าถ้าเราตายแล้วเราเสีย timing ในการเก็บกล่องไปอาจจะเสียดายก็ได้นะอ่าเฮ้ยเฮ้ย tier สามเฮ้ย เอาเรื่องน้องเฮ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรนะผมจังหวะนี้ เอาสามสิบมณี อู้ได้ค้อนว่ะไม่ใช่ค้อนดิขวานนะครับผมอุ้ยสามสิบมณีก็ตึงอยู่ครับผม สมกับการรอคอยของเรานะครับผมหลังจากที่เราเก็บกล่องเสร็จแล้วก็ไปล่าตัวอื่นต่อครับตอนนี้เหลือประมาณสามสิบเจ็ดนาทีนะโอเคก็ได้อยู่ไปกันต่อผมเฮ้ยเข้ามาถึงก็ได้เลยเหรอเฮ้ยตึงจัดนะผมเรามาลุ้นกันว่าเราจะเจอเป็นตัวไฮด้าหรือว่าเป็นตัว เอส เค อันนี้ไงเจอเป็น เอส เค นะครับผมเป็นเจ้าทะเลแทนนะอ่าไม่เป็นไรเข้ามาปุ๊บได้เลยก็ถือว่าโชคดีนะผมอ่า tier สองจังหวะนี้ ไม่ได้ผลปีศาจด้วยว่ะใครมาทิ้งตรงนี้ บวกอีกห้ามณีนะผมก็ถือว่าใช้ได้ หลังจากนั้นเราก็ไปเซิร์ฟอื่นต่อเลยครับผมอย่าช้านะเพราะว่าเราตอนนี้เรามีเวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงนะครับผมเราต้องทำเวลาสักหน่อยนะเผื่อที่แบบจะได้ของดีๆนะครับผมหาเซิร์ฟไปเลยครับผมตอนนี้เหลือประมาณสามสิบนาทีนะเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรครับผมหลังจากนี้เซิร์ฟนี้ว่าไง เจออีกหนึ่งอันนะผมเข้ามาปุ๊บได้เลยเฮ้ยเองก็ตึงไปจริงๆแล้วพี่ตัดออกนะครับผมไอ้ที่เข้ามาไม่ได้นะ <laughs> มันหานานอยู่นะมันไม่ใช่ว่าเข้ามาปุ๊บแล้วเจอนะครับอันนี้คือพี่ตัดต่อนะอ่า tier หนึ่งนะครับผมอันนี้มาดูว่าได้กี่ gem บวกสี่ gem นะครับผมโอเค ก็ถือว่าได้อยู่เพราะว่าเข้ามาปุ๊บได้เลยไม่ต้องตีไม่ต้องเสียเวลารอไปเซิร์ฟต่อไปครับผม
What?
เฮ้ยเซิร์ฟนี้มาปุ๊บก็ได้เลยเหรอเฮ้ยเองจะตึงไปหรือเปล่าจริงๆแล้วคือตัดต่อนะครับผมอ่าเพราะว่าเสียเวลารอนานเกิน มาเจอ เอส เค ครับผมตีเจ้าทะเลไป ตีเจ้าทะเลก็มีสิทธิ์ drop เลือดนะเลือดเจ้าทะเลนะครับผมอย่าลืมตีช่วยเพื่อนด้วยล่ะไม่ใช่ว่ากลับมาเก็บของอย่างเดียว อ่าไม่ drop เลือดนะครับผมไม่เป็นไรเราไปเอาจากกล่องเอาก็แล้วกันนะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้ gem เท่าไหร่นะผมสำหรับกล่องนี้ tier อะไร อู้ tier หนึ่งว่ะ โอ้อย่างเกลือเลยว่ะไม่เป็นไร บวกมาสาม gem นะจังหวะนี้ ก็ไปต่อเซิร์ฟอื่นเลยครับผมตอนนี้เหลือเวลาอยู่ยี่สิบนาทีนะโอ้โหเดินเร็วมาก ไปกันต่อครับผมเซิร์ฟนี้ เรือใกล้เกิดนะ ห้านาทีเดี๋ยวขออนุญาตตีเรือก่อนนะครับผมรอเรืออีกห้านาทีนะ โอเคน่าจะได้อะไรสักหน่อยนะพี่ว่า อย่าเสียเวลาเลยครับผมจังหวะนี้ เรียบร้อยแตกไปได้ห้ากล่องนะตอนนี้ ได้เงินว่ะโอ้ได้เงินอย่างเดียว เฮ้ย ขอผลดีๆหน่อย เอามา ไม่ได้ครับผมได้โบน โบนกับตังนะครับผม ขอผลปีศาจเอ้ยหมาป่าว่ะหมาป่าเดียวดายเอ้า ไหนกล่องไหนอีกกล่องสุดท้ายครับผมมาลุ้นกันว่าได้อะไร ป้าเขาให้โอ้ได้ตังว่ะแล้วก็ซีเวทนะครับผมโอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปเซิร์ฟอื่นต่ออู้ได้ผลพาวด้วยไม่เป็นไรครับผม ไปเซิร์ฟอื่น ตอนนี้เดือนสิบสองนาทีแล้วนะโอ้โหอย่างตึงเลยครับผมมาดูเซิร์ฟนี้ อุ้ย มาถึงก็ได้เลยนะเฮ้ยเอาเรื่องจัดไม่ต้องตีเสียเวลาเลยครับผมเรามาลุ้นกันว่าเราจะเจอไฮด้าหรือว่าเจ้าทะเลนะถ้าเป็นไฮด้าก็คือเป็นโบนัสมากเลยนะผมเพราะว่าเราสุ่มเข้ามาเราเจอเลยนะ อ่า ถ้าใครไม่มี outpost ก็กดฮาคิดูเอานะครับผม มันจะบินกันเป็นกลุ่มๆอ่ะคนที่ไปตีเจ้าทะเลนะ อ่า เห็นไหมเราเรากดดูก็ได้ครับผม เอาถ้าไม่มี outpost นะ แต่พี่มี outpost ไง easy ครับผมกด outpost ดูได้เลยอ่าเข้ามาไม่ต้องเสียเวลาดู <laughs> อันนี้คือข้อดีของคนที่เติมนะครับผม อ่า มีสิทธิพิเศษนิดนึงนะ ไปเลยครับผมตรงนี้หาบินเลย อ่า อย่าลืม ally เพื่อนทุกครั้งนะครับผม ตอนที่เราจะตีบอส เฮ้ย โอ้ เจอเป็นไฮด้านะครับผม เฮ้ย กล่อง tier อะไรครับผมจังหวะนี้ เฮ้ย กล่อง tier สาม oh my god เฮ้ย กล่อง tier สาม ไหน ไหน โอ้ย
What the Sigma?
สามสิบห้า gem ว่ะ เอ้ยก็ได้อยู่เข้ามาปุ๊บไม่ต้องตีครับผม เข้ามาปุ๊บเก็บได้เลย ก็ถือว่าใช้ได้นะ ตอนนี้บวกมาอีก สามสิบห้า gem ครับผม ตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีก็มีค่า ขอพี่เข้าอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับผมตรงนี้ เอามาแล้ว เฮ้ย มาถึงก็ได้อีกแล้วว่ะ เฮ้ย รอบสุดท้ายนะผม มาดูกันว่าเราจะเจอ เอส เค หรือว่าเจอเป็นไฮด้านะ ถ้าเจอเป็นไฮด้าก็ถือว่าเราโชคดีมากเลยนะผมสำหรับคลิปนี้นะ เพราะว่าเราใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงในการหาไฮด้าหรือว่าหาเจ้าทะเลนะครับผม อ่า ก็ดูว่าเราก็มาดูว่าเราจะได้ gem เท่าไหร่นะผมสำหรับคลิปนี้นะ อ่ะ ใครที่ล่าตามพี่ก็ขอให้โชคดีนะผม เฮ้ย เอาเจอเป็นไฮด้าครับผม เฮ้ยทำไมเป็นดวงดีอย่างนี้เนี่ย ไหน กล่อง tier อะไร กล่อง tier สามอ๋อ กล่อง tier สามสามครั้งเลยว่ะไฮด้าสามสิบห้า gem หุ้ย ได้หางไฮด้ามาด้วยครับ จังหวะนี้หางไฮด้านะ เฮ้ย เอาเรื่องจัด โอ้โห เหลือเวลาอยู่สิบสามวินาทีนะผมสำหรับคลิปนี้ โอเค น่าจะเข้าต่อไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวมาสรุปผลกันเลยดีกว่าว่าเราได้กี่ gem ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง gem นะครับผม โอ้โห หนึ่งชั่วโมงกับ หนึ่งร้อยสิบสอง gem ถือว่าใช้ได้นะสำหรับการล่า gem ของพี่นะครับผม โดยล่าจากเจ้าทะเลอย่างเดียวนะ อ่า มีสิทธิ์ลุ้นของได้ด้วยนะครับผม ของดีๆจากไฮด้าหรือว่าของที่ drop จากเจ้าทะเลนั่นเองนะ ก็เอาไปใช้กันได้สำหรับวิธีนี้ แต่พี่แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ใครที่มี ไอ ดี เยอะๆ เอามาปักหลักรอได้นะ เอามา เอ เอฟ เค รอในเซิร์ฟได้นะผม ถ้าเจอไฮด้าหรือว่าเจอเจ้าทะเลก่อนนะ อันนี้จะดีมากเลยครับผม หรือว่ามีเพื่อนใน Discord ช่วยกันหาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม อ่า อันนี้จะเป็นวิธีที่หาเร็วมากนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้า